สำหรับชาวราศีกันย์นะครับอ้าวทำบุญอะไรแล้วเหมาะกับชาวราศีกันย์นะครับนะมาดูกันนะครับนะไพ่ใบแรกเขาบอกว่าแหมถ้าคุณเองเนี่ยนะ ชอบให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือคนที่กำลังเครียดกำลังคิดเยอะคิดมากนะที่เขาจะฆ่าตัวตายโอ้อันนี้ได้บุญใหญ่นะครับบางคนบอกว่าแหมไม่ได้ถึงเบอร์นั้นจานเอาอะไรยังไงดีเขาบอกว่ามูลนิธินะโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยเขาก็เอาไว้เอาเงินเอาทองคุณไปช่วยคนที่เขานะมีสภาพจิตที่มีความเครียดนะหรือว่าคนที่ใกล้บ้าแล้วว่ากันอย่างนั้นนะครับนะก็ได้บุญได้กุศลนะครับถัดมาเขาพูดถึงอะไรนะ ในเรื่องของคนพิการนะทางสายตานี่ก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับนะหรือแหมถ้าไพ่มาเป็นคนชราเนี่ยผมว่าก็แนะนำแบบบ้านพักคนชรานะ ใกล้บ้านคุณนะครับมันก็เหมาะสมนะครับหรือว่าแม้แต่เราเองเนี่ยพาคุณพ่อคุณแม่นะบางทีไม่อยากเอาตังค์ไปให้คนอื่นนะหรือว่าพวกมูลนิธิต่างๆนะช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่นะให้เงินท่านพาท่านไปเที่ยวพาท่านไปวัดทำบุญทำกุศลได้ทั้งนั้นดีทั้งนั้นนะครับสุดท้ายท้ายสุดอันนี้นี่ได้หลายประเด็นเลยนะครับนะทำบุญลงศพก็ได้นะครับนะหรือว่า ทำบุญเนี่ยทำ สังฆทานนะหรือว่า พวก ตักบาตรนะตอนเช้าๆแล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยก็ถือว่าไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดสำหรับชาวราศีกันย์นะครับโอ้เวรี่กูดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะครับขอโมทนาบุญด้วยนะครับ